สวัสดี เขาก็จะ เล่นเกม ใน App Store ไป โอ้โห let's go เฮียทำไมเดินช้าจัง มันวิ่งได้นี่วะอ๋อเนี่ยไงมันวิ่งได้ หันหลังมาหน่อย หันหลังมาหน่อยแล้ว <coughs> หันหลังมาหน่อย อ้าว ไม่ใช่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 มาถึง หันหน้าหันหน้า หมุนหน้าจอ คอมพิวเตอร์ เล่นเกม โอ้ อยากมีคอมมานานแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม มันไม่มีเสียง เงียบ อ๋อยังไงยังไงยังไงนี่ <coughs> ล็อกเกอร์ ไม่ใช่ล็อกเกอร์แต่มันเป็น แค่ลิ้นชัก ตู้เสื้อผ้า สังเกตเห็น เราจะ ว้าเฮ้ย อ๋อ เฮ้ยมัน ใครก็ไม่รู้ เฮ้ย
ช็อปเริ่มต้นที่ เก้า บาท ฟังไม่ผิด ถูกคุ้มทุกวันในราคา เก้า บาท เพียงเข้าแอป Shopee เลือกช็อปสินค้าราคาเริ่มต้นที่เก้าบาท
เออแล้ว ทำไมต้องแล้วต้อง ข้อโฆษณา
รวมเด็ดสินค้าราคา
<coughs> หันหน้าไม่ได้ คือนอนกระโดดเอ้ยโอ้ยกระโดดได้จริง โอ้ยอะไรวะ อ๋อโอเค เพดานเพดาน โอเค รูปเสือ เสือขาว มีแอร์ มีพัดลม ทั้งแอร์ทั้งพัดลม โอเค โอเค เตะถังขยะ เตะถังขยะ <coughs> ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย ปลั๊กไฟ คือสวิตช์ไฟหรืออะไรสักอย่างหรือลูกไฟอะไรสักอย่าง ให้มันมีกล้องเลยอ๋อ โหมด first person เรียกว่า first person หรือ F F P ไฟแตกแล้ว เข้าไปเฮ้ยนี่มันเป็น เอาเป็น เป็นเงา โว้ย มา มาโทรศัพท์ ไรประโยชน์ เอ้ยหรือเปล่า หรือมันมีประโยชน์ ก็ได้แค่โทรไป ยังไงแล้วก็โทร <coughs> โอเค โอ้เดิน แล้วก็เดินกลับมาที่เดิม อ๋อ นี่อ๋อมัน ต้องขึ้นไปชั้นสองก่อน ไหนดูดิมีอะไร ขึ้นไป <coughs> โอ้ย โอเค มีพัดลม ปั่นหัว เอ้ย พัดลมปั่นหัว ขึ้นไป ขึ้นไป ฟรีชีพ มันด่วนยังไงวะเนี่ย อีกกดสองครั้งเออไม่เป็นไร ตอนนี้มีควันขึ้น เกิดอะไรขึ้น มันควันหรืออะไรวะเนี่ย นั่งโซฟา กระโดดไปอีกฝั่ง กระโดดเข้าไป เฮ้ย มันมี <laughs> ไม่ได้ไปไหนสักที ได้แต่ สำรวจบ้าน อ้าว ขึ้นดิ โอ้โหต้องกระโดดขึ้นไป <coughs> เฮียไอตลอดเลย เอ้า มา มาติดบั๊ก กระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไปเอามันติด ไอ้ตรงนี้ได้ไหมนี่มันมีทางอยู่ เข้าไปเลยเข้าไปเลยโอเค โอ้ มีกล้ามเนื้อชัดเจนสวยงามสะท้อนแสง โดด ลาก่อน โลกโหดร้าย เฮ้อ <coughs> โอ้ เฮ้ย วิธีการออกจากบ้านแบบรวดเร็วเขามีมอไซค์ให้ขับ เดินเข้าไปดิ ขี่มอไซค์ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้หยุดคลิป <laughs> ขึ้นมอไซค์เลยไป let's go โอ้ค้างค้างอะไรวะเนี่ย อ๋อเปิดไฟ อุ้ย มีใส่หมวก <coughs> ไหนมีคนไหมทำไมเมืองมันล้างไง อุ้ย คนไปไหนหมด เอ้ย โก้ ลุกขึ้นมา ขอโทษเพื่อนขอโทษ ว่าหันหันหน้าไม่ได้โอ้โหเลือด เลือดยังติดอยู่เลย แล้วก็ถอดหมวก แล้วก็ หายหายสาบสูญ โอเค ลองรู้จะไม่ไม่เป็นไรละนี่อะไรไว้ตรงกลาง โอ้ มีหนังฟังชัด ไม่มีคนเลย ไอ้เบรกเบรกเบรก อุ้ยเกือบไปแล้ว <coughs> ลูกบอลชายหาด เข้าไปเข้าไปเข้าไป วิ่งวิ่งวิ่งกระโดดกระโดดกระโดดเอื้อ เตะลูกบอล เตะลูกบอล อืม วะ ให้เราเล่นน้ำดู ตีว่ายน้ำด้วย โอ้โดดโดดเข้าไป What น้ำเป็นพิษ สาเหตุที่คนในเมืองนี้ไม่ไม่อยู่แล้วก็ มันเป็น เหมือนกับ Fallout เอาเดี๋ยว โฆษณา แล้วมันนานจังวะเนี่ย <coughs> น้ำ น้ำมันเป็นกรด <coughs> ผมจะไม่ลงไปอีกแล้ว เออ ไม่จะลงไปอีกแล้ว ไม่มี setting ด้วย โลเอาเอาเอาโลละ เครื่องผม เดี๋ยวเอายังไงเนี่ย โอเค อ๋อ ก็ต้องโหลดข้อมูลใหม่อีก โอเค มือถือเกมก็ทำมาได้ดีนะครับ แต่ ก็ดีแหละ มันก็ไม่มีคนนะครับ ก็เป็นเกมเล่นฟรี ก็ ปิดปิดเสียง เกมเล่นฟรี หารายได้จากโฆษณา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ก็เห็นไปแล้วนี่ อ่ะไปไป let's go มอเตอร์ไซค์เจ้าเก่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น <coughs> เราถือว่าทำได้ดีนะครับ ดีกว่า เกมบางเกมเลยนะเนี่ย ก็ไม่ได้มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แต่ก่อนมัน การควบคุมยังเป็นแบบอะไรวะ เป็นแบบ control อยู่ และเป็นแบบนี้หมดแล้วที่เป็น คือผมลืมไปแล้ว เร็วเร็วเร็วไม่มีอ่ะ ไอ้โค้งดิฟไหนลองทำดิ ทำไม่เป็น ทำไม่ได้ ไม่ได้ทำไม่เป็น ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ คืออะไร งานปฏิมากรรมโอ้ย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อน เกมนี้มันเล่นอย่างนี้ ดูแล้วเบรกก่อนอุ้ยโค้งดิฟเออเอ้ยเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวเราไป ไปไกลก่อน ได้เวลาลองของ มีการกระตุกกระตุกแล้วก็ ไม่เกมก็โทรศัพท์ผมเนี่ย โอ้ <coughs> โอ้ยไอละ ไอเยอะเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวันเวโอเค ปกติดีนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ไม่ได้เอ้ยเอ้ยวัตตะ ไม่มีคน ผมเพิ่ง บอกว่ามันไม่มีคนสวัสดีครับ ฮัลโหลเฮ้ยโอ้ sorry โทษครับ โอ้ไม่ได้ตั้งใจ อย่ายิงผมเลยอย่ายิงผม โอ้ยไปไหนโอ้ยโอ้ย จะเข้าแล้วครับ โอ้ติดไฟติดไฟ ไอ้ปล้นรถ ใส่หมวก เอ่อจะปล้นรถก่อนหรือจะไปแว้นก่อน ต้องแว้นก่อน อืมไปเลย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  <coughs> พุ่ง วู้ เหี้ยเกือบตาย โอเค ถอดหมวกอ๋อนี่ไง ไม่ให้เล่นแบบนี้ เดี๋ยวหามอเตอร์ไซค์ก่อน แล้วมาเรียกรถมาได้ ไม่น่าจะได้ หามอเตอร์ไซค์ก่อน ไม่ให้เล่นแบบเป็นตายไปเรื่อยๆเล่นแบบนี้เอาปืนมันทำไมวะ โอ้ อาร์ พี จี โอ้ ยิงแต่พื้น รู้ๆกันอยู่ โอเค โอ้โฆษณา เย้ เย้ ชนะแล้ว น่าเล่นนะเนี่ย ไป ผมรู้แล้วมันเล่นยังไง กินน้ำกันดีกว่า โอเค ไปครับ speedrun speedrun อะไร หมุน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 ไปเลย โอเคผมรู้แล้วเล่นยังไง เสียงมาเสียงมา โอเค ไปดิ เก็บปืน ถือปืนตัวขับรถไม่ได้ โอเคนี่ไง รถไต่ทาง ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรถ ไต่ตู้คอนเทนเนอร์ ไงฮู้ let's go ไปไป let's go เออช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย เออเออเออโอ้มันเบรกไม่ได้ โอ้ย มันเบรกได้ดิแต่มันเบรกเบรกไม่ทันว่ามัน อยู่กลางอากาศมันเบรกได้ยังไง โอเค โอเค ไปเรื่อยๆโอ้ย ผมไปกดตัวโทรศัพท์อ่ะนึกนึกนึกว่าเป็นเป็นเบรก หมุนหมุนยากเลย เนี่ยโอ้เนี่ยเอาอีกแล้วไปกดตัวโทรศัพท์อีกแล้ว ไป ไปสีฟ้า เฮ้ยใส่หมวกกันน็อกเดี๋ยวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัวใส่หมวกกันน็อก นั่นแหละ เอ้มันไม่ได้ ต้องเร็วกว่านี้ ถ้ามันจะควบคุม ไป ทำไม ลองดูกันเถอะ เอ้ยนี่ไงเบรกเบรกเบรก อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราหมุน เดี๋ยว ผมไม่เก่งแบบนี้เลย อะไรแบบนี้ ไอ้เอ้ย โอ้มันจะอะไรขนาดนั้นโต กันน็อกเตรียมพร้อมอย่างดี ไป เฮ้ยที่เบรกเบรก แล้วก็ต้องเข้าไปใกล้ๆสักนิดนึง ผมไม่เก่งแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยเฮีย พอละไม่เอาดีกว่า ฆ่าคนดีกว่า ไม่มีค่า เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวอะไรวะ เดี๋ยวนี้การปล้น <laughs> เยี่ยไม่เด้งไปเลย อ่ะเอาหมวกกันน็อกไป หาก่อน โอ้ย โอ้ยใครจะชนใครจะชนไม่ได้ เลย เดี๋ยวอย่าง อ๋อนี่ไงใส่แว่น ไม่ตาย เพราะมีให้เล่นแบบ เยอะแยะ พร้อมกับแสงในโคตรจ้า กับมีมุมกล้องเปลี่ยนเป็น เอฟ พี เอส แล้วก็มี อาร์ พี จี ยิง อืม โอ้ยระเบิดมัน ไป เป็นเกมที่ดีมาก ลองลองไปเล่นดู แต่เป็นเกมขี้ก๊อปนะ เป็นเกมก๊อปนะ ครับ
เกมสุดฮิตอย่าง Free Fire การจะได้ชุดมาหรือว่าปืนเท่ๆเนี่ยมันก็ต้องลงทุนกันทั้งนั้น หรือแม้กระทั่งเกม Minecraft ที่เขาเล่นกันเพลินๆเนี่ยโอ้โหมันเป็นเกมที่ต้องเสียตังค์แต่ไม่มีเงินก็มาที่นี่เลยครับ Star Maker เพราะว่าเขามีกิจกรรมสุดพิเศษ ยี่สิบ